สี ได้ความแล้วโทรมาบอกนะ
มันต้องเลี้ยวขวาไปอีก
ทีนี้ที่ไหนครับ
ใช่เดี๋ยวไปเรียกว่าที่ว่ากลัวช้างนี่คือทางนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ที่นี่เหรอฮะทางที่เราจะไปน้ำองค์พระเมตตาแล้วก็น้ำตกโผนพบเพนพบ
ไม่ใช่ทางนี้ใช่ไหม เห็นพบมา
แล้วก็อีกประมาณ1
แล้วนี่
กิโล แต่ตรงนี้เป็นเขียนว่าอันตรายห้ามเข้าหลังเวลา 15.00 น.เนื่องจากช้างป่ากำลัง
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
ด้านนี้ครับด้านนี้
ออกหากิน
คืออย่างนี้ครับที่เขียนแบบนี้เนี่ยเพราะว่าช้างเนี่ยเขาตั้งเวลาให้ช้างมาออกมาหลังจากบ่ายสามก่อนบ่ายสามช้างไม่ออกมาแน่นอน
อ๋อ
แสดงว่าช้างฉลาดนะมีนาฬิกาส่วนตัว
ตกลงมันห้ามไปตรงนี้หรือห้ามไปตรงนี้หรือห้ามไปตรงนี้
นั่นสิ มันห้ามไปทางนี้หรือห้ามไปทางนี้
หรือเดินมาหรือเห็นป้ายอย่างนี้เนี่ยนะมันต้องหมายถึงตรงนี้ดิ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงตรงนี้
เฮ้ยตัดสินใจเว้ย
ถ้าป้ายสมายถึงนี้ต้องไป
ให้เวลามันเยอะเลย
ไม่ยาก
ตรงนี้
ตัดสินใจหน่อย
จะกินเดินไปก่อน
ตัดสินใจตัดสินใจตัดสินใจ
ไปพิสูจน์ว่าเส้นไหนมีอะไรขึ้นมาตะโกนเลยเดี๋ยวกูจะรีบวิ่งหนีก่อน
ไม่เป็นไร กูมีโทรศัพท์เดี๋ยวโทรหาผู้นำก่อน หัวหน้ากลุ่มดีกว่า หัวหน้ากลุ่มแล้วได้เวลา
ไม่ใช่ผมมีอะไรผมจะกลับก่อน
ได้เวลาแล้ว นี่ผมให้ข้อมูลให้หัวหน้ากลุ่มตัดสินใจนะเนี่ย ว่าหัวหน้ากลุ่มจะเอาไง หรือประชาธิปไตยให้โหวตอีกแล้ว
มันมี5เส้นทางใช่ไหม กูเลือกเส้นทางแรกของผมไม่ได้ที่เหลือคนละเส้นทางแล้วเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังถ่ายรูปแล้วมาเล่าสู่กันฟังโอเคไหม
ยังไงก็ต้องไปนี่อยู่ดีอะไปไปไป
อีก1 กิโล
ไป
กับอีก 1.5
เดี๋ยวจริงเหรอ
ก็ลูกศรไปนี้ไง
ไม่แล้วช้างมันกลัวอะไร
ฮะ
ช้างมันกลัวอะไร
กลัวมึงวิ่งเร็วตอนนี้
ช้างกลัวอะไรไหม
เออ
กลัวฉอชิง
ตีเตรียมจอชิงไว้หน่อยอันนี้ไปได้ด้วยเหรอ
ผมไม่กลับเส้นทางเก่านะ เพราะนั้นเราต้อง speed speed speed
ในความคิดของผมนี่เคยดูโป่งดินนะ
ครับ
เวลาช้างมันจะหาอาหารเนี่ยมันก็จะเอางวงมันเท้ามัน ตึกตึกตึกแล้วก็เอางวงขึ้นมา เพราะว่าโป่งดินเนี่ยมันจะมีอาหาร
น่าจะใช่เนาะ
นะครับมันก็น่าจะมีส่วนในความคิดที่เรา เคยดูมาอะไรมาคิดว่าน่าจะเป็นนะครับ
ไปโน่นเนี่ย
ตรงนี้มีอาจารย์
ฮะ
ทางขวามือผมอะ
ใช่ไอ้กลุ่มจะเดินทีหลังแต่ไม่ความที่เราบอกแล้วไม่ต้องไปด้วยกันตลอดมึงแยกทางกันไปก็เนี่ยได้รู้ว่าอ๋อความจริงมันแยกทางกันจริงๆนะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย อีกสี่คนอย่าแยกจากกันนะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้
ไม่หรอกมันอยู่ที่ว่าใครเป็นพระเอกพระเอกไม่ตาย ขอเป็นพระเอกก่อน
เฮ้ยหนังมันเรื่องเพลงตายก่อนเว้ย
ไม่ไหวครับพักก่อน
เปล่าฮะเรากำลังคุยเรื่องหนังฝรั่งครับ
อ้าวอาจารย์ถ่ายรูปไว้ด้วยเหรอ
ว่า ทุกครั้งเนี่ยที่หนังฝรั่งบอกว่าถ้าคนไหนที่แยกตัวไปส่วนใหญ่จะตายก่อน ก็เลยมาคุยกันว่าเนี่ยตอนนี้เราแยกไปคนแรกเนี่ย คุณตีเนี่ย แล้วก็ลงความเห็นว่ามันคงตายก่อน
อย่างนี้แล้วกันถ้าเราเดินไปแล้วไม่เห็นมันเราก็กลับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
คัด
200 เมตรอ่ะ
เดินไปแล้วก็
อธิบายได้เลยนะตรงเนี้ยตี ใจมากตรงเนี้ยมีแต่น้ำ ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่ผมอยากจะไปดูถ้ำหน่อยมันบอกว่าในถ้ำมันมี
เราจะกลับไปที่
ไปที่องครักษ์
องครักษ์
มีถ้ำ ไม่รู้ว่าบอกมีถ้ำอยากจะเห็นถ้ำ อะไรที่เราเข้าถ้ำมาตั้งแต่27ไม่เหรอ กลับแล้วเจ๊ไอโด
มันหนังเนี่ยนะเราสุดท้าย
ตามก่อน
ที่ไหน ไม่ผมต้องมีบนแผนที่ด้วย แล้วเส้นทางในที่ผมคุยกับเส้นทางที่เราเดินมันไม่มี
คือมันมีทุก
พอด้วยนะเราไม่แน่ใจ เพราะอย่างของผมเนี่ยมันเป็นของไอ้นี่ของไอโฟนเนี่ย มันเป็นโอแมปเราเดินไปของมันมีแค่ เข็มที่ให้เราเดินไป แต่ไม่มีรายละเอียดเหมือน Google Map ไม่มีรายละเอียดเลย ยังดู
มันตายอย่างวะเฮ้ย อ๋อยังไม่ตาย แล้วทีนี้เราจะไปทางนี้ไหมจะกลับเปล่า
กลับไปเอาผ้าก่อน
ประกาศห้ามเข้า วันนี้มีช้างป่าออกหากินในบริเวณน้ำตก เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทุกๆท่าน อุทยาน จึงไม่อนุญาตให้เข้าชมถ้ำน้ำตก ในวันนี้โดยเด็ดขาด อุทยานแห่งชาติภู
วันนี้ใส่ที่ว่าจอดรถเข็นหน่อย
มาถึงองค์พระแล้วนะครับ ชื่อองค์พระอะไรนะ
พระพุทธอะไรไม่รู้
จำชื่อไม่ค่อยได้เลยนะ
ชื่อมันเยอะเลยกัน
ที่จริงพระเนี่ย องค์พระน่าจะทำเป็น สไตล์วินเทจเนาะจะดีกว่า มาอยู่บนเนี้ย เอาองค์พระรูปทันสมัยนี่ก็ จะไม่ค่อยเข้าบรรยากาศ
พระพุทธ เมตตา
โอ้พระพุทธเมตตาใช่ไหมฮะ
โด เขาไปยืนถ่ายรูปหน่อย ยืนนี่ก็พอไหม
มาจากไหน จากโนดา
หนึ่งสองสาม
กิโลนึงเหรอ ที่ตรงนี้
สวัสดีครับ วันนี้มาถึงองค์พระพุทธเมตตานะครับ จะเปรียบเทียบว่าอยู่บนยอดดอย ภูกระดึง มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เชิญเลยครับ
แล้วมีถ้ำนะครับเห็นมีถ้ำอยู่ ใช่ไหมไปแรกที่เมื่อกี้ไปอ่ะ ที่เมื่อกี้บอกกิโลนึงคือไหน บน
ไอ้รอบสุดท้ายเนี่ยโอ้โหหนักสุดเลย แล้วเขาโอเคไหมเขาปีนไหม
ตรงบันไดเนี่ยต้องให้เขาลง
บันไดต้องลง
เพราะแบกขึ้นเป็นไง
มันก็ตอนที่อุ้มเขาคือใช้ หรือว่าใช้มือ
หนูมาเที่ยวบนข้างนู้นบนเนี้ยได้เนี่ย เขาหน้าโตไปก็มาอีกครั้งหนึ่ง
มาเที่ยวไปกี่โมงกี่
พาแม่มาด้วยนะ
นานไหมครับ
เหลือบางคนอยู่
แต่ว่าศึกษามาก่อน
ครั้งแรกเหมือนกันครับ
เดี๋ยวนี้ก็มา3 ครั้ง 4 ครั้งแล้ว
A good day. A good day.
โอ้ลูกชายนี่หล่อมากเลยเนี่ย
Good night ได้ไหมครับ Good night ไม่ได้นะ
Handsome boy, handsome boy, handsome boy.
ตัวที่ว่าน้ำเต็มมันหยุด
ไอ้ลูกลอยสแตนเลสผมซื้อมาต้อง200-300นะ
ผมแก้ปัญหาแม่งเปิดน้ำทิ้งไว้
แล้วเชื่อไหมผมไปบอก ตี ผมไปบอกไอ้พวกช่างประปาบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็อย่างนี้นะ
แม่งไม่รู้
มันรู้แต่มันถ้าใช่งั้นอ่ะมันไม่มีงานทำ
มันไม่ได้ตังค์
มันไม่ได้ตังค์ เพราะนั่นมันเสียบ่อยไงที่เป็นลูกลอยแบบที่ว่าเป็นกลมๆพวกเนี้ยเสียบ่อย
80กว่าบาทเองใช่ป่ะ
มันก็แค่ เกลียวหลวมเกลียวคายนั่นเอง
ไม่คือถ้าน้ำเต็มมันก็จะลอยขึ้นมาปิดรูถูกไหมพอน้ำลดมันก็
ใช่
นี่ไง
ถดลงมา
แต่อันนี้มันคนละแบบไง
83 บาทเนี่ย
80 กว่าบาท
เนี่ย
ใช่
ไหนดูสิ
น้ำมันเข้าไป
น้ำเข้านี้
มันต้องมีโอ่งอ่ะ
อ่างบ้านผมอยู่นี่นะ
พวกกูใช้ตักน้ำอ่ะ
ไหน
เหมือนในห้องน้ำเนี่ย
ไปไหนอะแจ็คกี้
แทงน้ำอะไรเป็นอย่างนี้
คุยก่อน
แต่วาล์วแม่งอยู่ตรงนี้
ห้องน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอก่อนอาจารย์
เลย
มา
ไปถ่ายวิดีโอเขาหน่อย